โอเควันนี้เดี๋ยววันนี้จะให้เจแกมาบ่นเรื่องเลนแครี่ให้ฟังนะ
แครี่ตำแหน่งในดวงใจคนไทยหัวใจแครี่ เป็นตำแหน่งที่คนมักจะแย่งกันเล่นมากที่สุด แต่จะมีเพียงแครี่กี่ตัวกันที่จะรู้ว่าบทบาทหน้าที่จริงๆของตำแหน่งนี้คืออะไรต้องทำอะไรบ้างถึงจะเป็นตัวแครี่ที่พึ่งพาของทีมในช่วง late game ได้ให้เพื่อนไว้วางใจได้ว่าเกมนี้ทีมกูมีตัว damage ที่พึ่งพาได้นะวันนี้ผมจะมาสรุปให้แบบจัดเต็มเลยว่าตำแหน่งนี้ควรเล่นยังไงแล้วต้องทำอะไรบ้างแบบละเอียดเลยครับ รับรองว่าเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการเล่นในตำแหน่งนี้ของท่านแน่นอน ตำแหน่งแครี่ต้องทำอะไรบ้างขอแบ่งเป็น 3 ช่วง 1. ช่วงต้นเกม หน้าที่แครี่ในช่วงต้นเกมคือการฟาร์มหาเงินและเอาชีวิตรอดเป็นหลัก พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆอย่าตายและอ่านแจ้งเตือนที่โรมมิ่งทีมเราจะส่งมาบ่อยๆว่าตัวป่าอีกทีมมันอยู่ที่ไหน mid lane ของอีกทีมมันหายหัวไปไหนหากได้ยินว่าป่าหรือ mid lane อีกทีมหายไปไม่โผล่ใน map นี่เตรียมระวังตัวแล้ววิ่งเข้าป้อมได้เลยเพราะช่วงนี้เป็นเวลาทองของเหล่าตัวป่าทั้งหลายที่จะออกไล่ล่าและเป้าหมายหลักคือแครี่นี่เองเพราะต้นเกมจะบอบบางมากและช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ นอกจากนั้นอาจหาจังหวะเข้าซ้อนใน teamfight หรือเข้ามังกรได้บ้างหากเพื่อนร่วมทีมหรือตัวป่าฝั่งเรามาเดินเกมในเลนของเรา แต่หลักๆควรโฟกัสในเรื่องหาเงินมากกว่าเพราะช่วงต้นเกมนี้สำคัญกับแครี่มากหากทำได้ไม่ดี ทีมจะเดือดร้อนในช่วงกลางเกมและท้ายเกมแน่นอน 1:58 น. 2. ช่วงกลางเกม จะเป็นตัวชี้วัดว่าในต้นเกมคุณทำมาดีหรือไม่ สังเกตง่ายๆ คือดูจากไอเทมและเงินของคุณเอง หากต้นเกมคุณทำมาดีช่วงนี้คุณควรจะมีของหลักๆอย่างน้อย 1-2 ชิ้นติดตัวคุณมาแล้วและเงินคุณจะไม่ห่างจากแครี่ของอีกทีมมากนัก ถ้าคุณทำช่วงต้นเกมมาดีบทบาทในช่วงนี้ก็จะคล้ายกับช่วงแรกคือฟาร์มหาเงินต่อไปแต่จะมีความแตกต่างกันคือคุณจะฟาร์มได้ง่ายขึ้น เพราะเริ่มมีของแล้วและแครี่บางตัวต้องการของเพียงแค่ 1-2 อย่างก็สามารถเดินเกมไปพร้อมกับทีมได้แล้ว อาจเลือกที่จะฟาร์มต่อหรือเดินเกมไปพร้อมกับทีมก็ได้แล้วแต่สถานการณ์ แต่หากช่วงต้นเกมคุณทำมาไม่ดีเงินน้อย โดน gank รัวๆโดนกดไม่ได้ฟาร์มหรืออะไรก็แล้วแต่กลางเกมนี้จะเป็นตัวตัดสินอนาคตทันที คุณจะต้องรีบแยกตัวออกไปฟาร์มหาเงินโดยด่วนหรือในบางเกมหากเพื่อนๆมั่นใจว่าคุณโดนกดแต่คนอื่นในทีมทำได้ดีคุณก็สามารถเดินเกมไปกับทีมได้แต่แนะนำแยกไปดันเลนดีกว่าเพราะได้เงินดีกว่าอ่านแจ้งเตือนของโรมมิ่งบ่อยๆหลบตัว gank ฝั่งตรงข้ามที่จะพยายามไป say hello คุณบ่อยๆด้วยหากไปกับทีมก็พยายาม last shot ให้ได้เยอะๆและกิน creep ทุกตัวที่เห็นให้หมดยังไงคุณก็ต้องมีของให้พร้อมสำหรับช่วงท้ายเกมให้ได้ 3. ช่วงท้ายเกม หลายๆมักเข้าใจผิดว่าหน้าที่ของ carry คือทำ damage ให้ได้มากที่สุดมันผิดนะครับทำไมละ เคยสงสัยไหม late game แล้วของก็มีเพื่อนยืนค้ำให้โจมตีฟรีๆทั้งนานทำไม team fight บวกแพ้งั้น ก็คุณไปตีตัวแท้งตีตัวโน้นบ้างตัวนี้บ้างเพื่อนตายห่าหมดแล้วเหลือเราคนเดียวจะไปชนะยังไงจำไว้นะครับหน้าที่ carry ตอน late game มันจะคล้ายๆ assassin คือทำไงก็ได้ลดจำนวนศัตรูให้เร็วที่สุดพูดง่ายๆคือ kill ให้ได้จะตีตัวไหนต้องเอาให้ตายและทำให้เร็วกว่า carry ของฝั่งตรงข้ามไม่ใช่บวกแล้วตีตัวไหนก็ไม่ตายตีตัวแท้งตีกระจายแบบนี้ชิบหายหมดทีมครับตำแหน่งยืนต้องดีสายตาต้องไวเป้าหมายที่คุณควรเลือกเก็บอันดับแรกๆคือตัว damage ของฝั่งตรงข้ามที่มี HP น้อยๆเลือกเป้าหมายชัดเจนตั้งไว้ในใจกูจะเอาไอ้นี่ก่อนนะไม่ได้เอาไอ้นี่แทนตัวแท้งตัว roam ไร้ประโยชน์ปล่อยมันไปก่อนหากเราเก็บตัว damage สำคัญของฝั่งตรงข้ามอย่าง mage carry หรือ fighter ตัวสำคัญได้ก่อนสัก 1-2 ตัวใน fight ก่อน carry ฝั่งตรงข้ามแค่นี้ทีมเราก็ไหลได้สบายแล้วโอกาสชนะ fight ก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกมาก เทคนิคสำคัญที่ต้องฝึกหากอยากเล่น carry เก่ง 1. ทักษะการ last creep สำคัญมากการ last shot creep จะทำให้คุณได้เงินมากกว่าปกติ เป็นหนึ่งทักษะที่วัดว่าคนเล่น carry เก่งขนาดไหนวัดง่ายๆจากค่า GPM Gold per Minute วิธีฝึกคือต้องหัดเล่น carry ตัวหลักของเราบ่อยๆจำ status ของมันให้ได้แล้วช่วงหนึ่งเราจะรู้ว่ามันโจมตีเท่านี้หลอดเลือด creep ลดประมาณเท่านี้นะ กด skill delay เท่านี้จะทำให้เรากะจังหวะ last creep ได้ดีมากขึ้น 2. หาตำแหน่งยืน อีกหนึ่งทักษะสำคัญสำหรับ carry คือตำแหน่งยืนหลักๆสำหรับ carry โจมตีระยะไกลคือต้องยืนแนวหลัง เวลา team fight อย่าห้าวไปยืนหน้าตัวแท้งหรือในจุด teammate หรือ fighter ฝั่งตรงข้ามจะประเคน skill ใส่หัวของเราได้ง่ายๆเพราะเขาจะเล็งเราเป็นเป้าแรกๆอยู่แล้วต้องหาตำแหน่งที่เรายืนทำ damage ได้อย่างปลอดภัยและต้องคิดหาทางหนีเผื่อไว้ด้วยกรณีมีตัวล้วงอีกทีมหลุดแนวหน้าเข้ามา 4:28 น. 3 หลบทีมตัวล้วง หากอีกทีมมีตัวล้วงหนึ่งตัวก็สบายไปเพราะ support หรือแท้งอาจปกป้องคุณได้ แต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่งแล้วละก็คุณต้องจับตาเวลา teamfight ไว้เลยว่าพวกเขาไปมุดหัวอยู่ที่ไหน ส่วนมากจะแอบในพุ่มไม้รอให้เราสู้กันเผลอๆแล้วมาลอบฆ่าเราแนะนำว่าเวลา teamfight ที่อีกทีมมีตัวล้วงมากกว่าหอนึ่งแงราไม่ควรเสนอหน้าออกไปให้อีกทีมเห็นไม่ว่าจะเป็นในแนวหลังก็ตามจนกว่าจะ support roaming จะ confirm ตำแหน่งของตัวล้วงอีกทีมได้หมดว่ารอฆ่าเราอยู่ตรงไหน รอให้พวกเขารอจนทนไม่ไหวปล่อย skill ultimate ลอบฆ่าสำคัญสำคัญออกมาให้หมดแล้วค่อยโผล่หน้าออกไป damage ไล่เกบออย่างไวๆวิธีการฝึกง่ายๆคือฝึกเล่นโหมดเลนเดียว 5v5 บ่อยๆแล้วสุ่มให้ได้ carry โหมดนี้จะบวกกันอยู่แทบตลอดเวลาโหมดที่เอาไว้ฝึก teamfight ได้อย่างดีหากคุณเล่นบ่อยๆแล้วจะรู้เองว่าควรทำยังไงเวลามีคนจ้องจะล้วงคุณ 4 การคำนวณ damage pro player เก่งๆหลายคนล้วนมีทักษะนี้ด้วยกันทั้งนั้น เขาจะรู้เสมอว่าตัวเรา LV เท่านี้มีของเท่านี้ทำ damage ได้ประมาณไหนกับฮีโร่ตัวไหนของอีกทีมบ้างเช่นบางคนอาจจะรู้เลยว่าเล่นยอน late game แล้วของเท่านี้ขอยิงธรรมดา 5 ดอก ultimate 1 พอสำหรับฆ่าตำแหน่ง mage ฝั่งตรงข้ามทำให้เวลา teamfight เขารู้ได้ทันทีว่าต้องทำอะไรแค่ไหนถึงกำจัด player อีกทีมได้1คนหรือมากกว่านั้นเขาอาจรู้ด้วยว่า mage ฝั่งตรงข้ามมีของระดับนี้ทำ damage ให้ตัวเขาได้มากเท่าไหนถ้ายืนวัดกัน 1-1 ใครจะชนะหากคำนวณได้แม่นยำและ skill play ถึงเขาจะบวกทันทีเป็นอีก skill ที่ทำให้จังหวะ miracle เกิดให้เห็นบ่อยๆในทัวร์นาเมนต์หรือการไขงอต่างๆ จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เจ้ด้วยนะ